อย่า เห็นไหม คนอยากจะถ่ายรูปหำม้า เรามานั่งกินกาแฟค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Happy Variety by ป้าไพนะคะ วันนี้ป้าไพพามาเที่ยวนอกบ้านค่ะ นั่นค่ะ กังหันน้ำนะคะป้าไพตอนนี้ยืนอยู่ ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นเนเธอร์แลนด์นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเยอรมันค่ะ ฝั่งข้างหลังเนี่ยป้าไพจะเป็นเยอรมันนะคะ แล้วป้าไพจะข้ามไปเยอรมันฝั่งนี้นะคะ แล้วก็จะขี่จักรยานไปโน่นนะคะ ระหว่าง เนเธอร์แลนด์กับ เยอรมันนะคะ เราจะไปฝั่งเยอรมันกันฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ ว่าเราจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง กังหัน ก็จอดรถอยู่ฝั่งโน้นนะคะ กังหันน้ำ ดูเขาปล่อยน้ำลงมาตรงเนี้ย น้ำนิดเดียวเอง จักรยานเรา ขี่จักรยานเที่ยวค่ะ เราไม่ขี่จักรยานเที่ยวกันค่ะ คนเดินป่าก็มี เราขี่จักรยานในป่า เดี๋ยวดูก่อน เราขี่มาเข้ามา ในหมู่บ้านของเยอรมันนะคะ ลมจะพัด นี่ค่ะ แล้วเราก็จะ ย้อนกลับ ไปฝั่งเนเธอร์แลนด์อีก ไม่ใช่อะไรค่ะ สามีป้าไพไม่ได้เอาใบขับขี่มาด้วย พาสปอร์ตก็ไม่ได้เอามา เขาบอกว่าเขาลืม ดีไหมล่ะคะ เวลาเรามาเที่ยวเนี่ย เขาก็เตรียมของทุกอย่างนะคะ เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ เตรียมของทุกอย่างแล้วลืมพาสปอร์ต ลืมใบขับขี่ ขี่จักรยานมาเจอน้ำตก คนขี่จักรยานเหนื่อยหิวข้าวแล้วค่ะ พระเยซู เราจะไปดูพระเยซูกันนะ ป้าไพขี่จักรยานป้าไพหาที่กลับบ้านไม่เจอค่ะ ไม่ใช่ หาที่กลับรถไม่เจอ นี่ค่ะ เรามานั่งกินกาแฟค่ะ นั่งกินกาแฟถ้วยนะคะ ก่อนกลับบ้าน ขี่จักรยานเหนื่อย กาแฟ คนมาเที่ยว ขี่จักรยานเที่ยวเยอะมากค่ะ ดูจักรยานเขา เฮีย พี่แบก ดูค่ะ เรามาเจอม้าไถนานะคะ ดูม้าไถนาเขาขาเขาจะใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ใหญ่มาก เพราะม้าอย่างเงี้ยนะคะ เขาเอาไว้สำหรับไถนาสมัยก่อนนะคะ มันจะมีพลังมากเลย เพราะว่ามันจะตัวโตนะคะ อุ้ย นะครับ อุ้ย ให้ โอ้ มีแมลง ให้แม่เธอ อุ้ย อุ้ย ขาเขาใหญ่มากเลยค่ะ เยอะ โอ้ย มันแข็งแรงกว่าควายบ้านเราเนี่ยค่ะ เนี่ย ม้าไถนาของเนเธอร์แลนด์นะคะ ดู โอ้ย ใหญ่มากเลยลูกเอ้ย อีกตัวสีดำไม่ใช่นะคะ แต่สองตัวเนี่ย สองตัวนี่คือม้า ม้าเขาไว้ไถนา แต่ปัจจุบันนี้เขาไม่ได้ไถแล้วค่ะ แต่ว่าเขาไว้เทียมรถม้านะคะ เนี่ย ตัวผู้ทั้งคู่เลย ดูหำเขา <laughs> หำเขา <laughs> ปีโมเชชิ อีกตัวก็ ไล่แมงวันให้ หำมาก <laughs> สามีป้าไพเพื่อมาถ่ายรูปหำมาหน่อย <laughs> นี่ ฉันอะไรมามันนึก ม้าสามตัวก็คือตัวผู้ทั้งคู่ อย่า เห็นไหม คนอยากจะถ่ายรูปหำม้า <laughs> ฝรั่งรู้นะคะหำม้าคืออะไร โอเค โอเค เขาจะเริ่มออกแล้ว อุ๊ย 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 ทำอะไรเนี่ย อุ๊ย เห็นเด็กเหรอลูก อุ๊ย คนฝรั่ง คนเยอรมันเข้ามาเที่ยวค่ะ เนี่ย นู่น คนอยากถ่ายรูปม้า บูคนเขา ชีวิตบั้นปลายนะคะ คนแก่ ชีวิตบั้นปลายเขาก็จะพา กันมาเที่ยว ขับรถเปิดประทุนนะคะ ส่วนตรงนู้นก็เป็นที่เด็กเล่น นี่ ดูท่าซะก่อน ช่างภาพ ถ่ายม้า ดูท่าถ่าย ดูค่ะบริเวณนี้เขาเรียกว่ากังหันนะคะ ร้านอาหารกังหันน้ำนะคะแล้วทีนี้คนเขาก็ขี่จักรยานมาเที่ยวกัน ช่วงวันนี้มันเป็นแดดออกนะคะ แล้วก็คนเขาก็ขี่จักรยานกัน อันนี้น้ำเขาเอาไว้ สำหรับ ขังเอาไว้สำหรับปล่อยไปให้กังหัน น้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน โอ้โห เก่ง อันนี้ สำหรับโม่แป้งนะคะ ก้อนหินมันใหญ่มากเลย This is American นะ อันนี้ก็คือถังนมนะคะ เขาเอามาไม่ได้ใช้งานเขาก็เอามาใช้ทำเป็นเครื่องประดับดอกไม้ นู่นคนแก่คนขี่จักรยานกันเต็มไปหมด วันนี้อากาศดีค่ะ โอ้โห หมา น่ารักมากเลย โอเค วันนี้ป้าไพพาเที่ยวนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็คือ ขี่จักรยานเที่ยว แล้ว เราขี่ไม่ได้ไกล เพราะว่าป้าไพหาเส้นทางไม่เจอ ก็เลยกลับมาที่เดิม นี่ก็คือ วันนี้ป้าไพอยู่ที่ ชายแดน เนเธอร์แลนด์และก็เยอรมันค่ะ ฝั่งข้างหลังเยอรมัน ข้างหน้าเนเธอร์แลนด์ นี่เนเธอร์แลนด์ อันนี้เยอรมันค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ